แต่จะใช่ก็ได้นะ เพราะว่าเจ๊แกเอ็นดูตุ๊กตา แค่ว่าผมต้องหาจุดซ่อนดีๆนะครับ แล้วเขาจะไม่มองกูได้ไงวะ เล่นตุ๊กตากูเลยไอเด็กเวนเรียบร้อยเจ๊ง แต่มันก็ไม่มีทางอื่นแล้วนะ มันจะเหลือทางไหนอีกอะไม่น่าแล้วนะ มีกระจกปะเอา แต่ไม่ใช่หน้าที่เรานะครับนั่นมันหน้าที่น้องเหลือง หรือตุ๊กตานี่เอาไปทำอะไรตรงอื่นได้เหรอเพราะมันก็เป็น อ็อบเจกต์เดียวแล้วนะครับที่เหลืออยู่ อ้าวขนาดกูอยู่ตรงนี้กูยังโดน <laughs> เจ๊ไม่ปานีเลยแม้แต่น้อย ลองคิดสิว่าตุ๊กตาเมื่อกี้เอาไปทำอะไรตรงไหนได้ คิดไม่ออกครับ มันไม่มีตรงไหนที่ดูจะต้องเอาอะไรไปวางเลย ยังไกลไป ได้ยินเสียงกูอีก ลองเดินไปดูฝั่งที่เรามาไหม น่าจะ ลองดูแล้วกัน เพราะมันก็ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากลองไปเรื่อยๆ ลองดู ถ้าไม่วิ่งเจ๊ก็น่าจะไม่รอดแล้วนะเอาตุ๊กตาไปด้วยแล้วกันเผื่อว่าต้องใช้ ทำอะไรอ่ะ ไป ค่อยๆ ค่อยๆปล่อยแกเอ็นดูตุ๊กตาไป เอ็นดูตุ๊กตาแต่ไม่เอ็นดูกู ไม่มี ฝั่งนี้มีอะไรปะ ไม่มีเดี๋ยวนะ ยังสรุปไม่ได้ต้องลองดูก่อน โอ้โหสวยมืดขนาดนี้ เฮ้ย อันนี้เราน่าจะเปิดไฟได้ เปิดซะหน่อย อย่าอยู่มืดมาก ไม่ชอบ ปีนได้นะครับ อ๋อ มีขวดนะครับ ขวดข้อความที่เราตามเปิดมาตลอด ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะว่ามันคือข้อความอะไร โอเคนะครับ เก็บไปละ อย่าขาหักนะ อันนี้ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ครับ ตรงนี้ได้ แต่ว่าปีนได้แค่ขั้นเดียว ไม่มีอะไรน่าสงสัย ตรงนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ประตูอ่ะ ประตูอะไรวะ เปิดไม่ได้ครับ เราทำมาทำไม อันนี้คือที่ที่เรามาใช่ไหม ชั้นบนมี มันก็น่าจะเป็นไอ้ชั้นที่เรา เล่นๆอยู่ตอนแรกอะแหละ ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับห้องนี้ คิดว่า ซึ่งก็จะเท่ากับว่าไม่ว่าอะไรก็ตามก็ต้องไปวัดกันที่ห้องเจ๊แหละ โอ้ย กูยังไม่ทันได้เดินเลย แล้วจะทำยังไงวะ เดี๋ยวนะ มันจะมีทางอะไรอีกอะ
1 hour later.
โอเคนะครับ เหมือนว่า มันจะมีจุดหนึ่งที่ ผมมองข้ามไปนะ ซึ่งก็เอาจริงๆก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ ที่จะมองข้ามไปแม่งจุดเล็กนิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวขอลองกลับไปดูก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะใช่แหละ เพราะว่า มันก็น่าจะเป็นเบาะแสเดียวแล้วที่เรามีตอนเนี้ย เดี๋ยวขอลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไร ห้องไหนนะ เหมือนว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ มันมีอะไรอยู่ในห้องนี้จริงๆนะ ผมว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ คงไม่บอกหรอกนะว่าตุ๊กตาเจ๊มันมีชีวิตน่ะ มันดูแบบโล้นๆนะครับ โอ้ พระเจ้าช่วย ใช่เหรอ ขอไปดูก่อนนะครับ ขอไปดูไอ้จุดที่ผมว่ากันโอเค เอาไอ้ห้องที่ดวงตาไม่เปิดแล้วเหรอ ไหนตรงนี้ <laughs> มันมีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้นี่ก็บังซะแบบมิดเลย โอเค อันนี้เป็นตรงที่ผมยังไม่เคยเข้าไปดูนะ เดี๋ยวขอลองเข้าไปดูก่อนนะมีอะไร ซึ่งมันก็คงจะเกี่ยวข้องแหละ อ่ะ อะไรอะ อะไรเอ่ย อันนี้ขวดนะครับ อันนี้คืออะไร แล้วถ้าเราหยิบมาจะมีปัญหาอะไรไหม เป็นหัวหอม ก็ไม่รู้แฮะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า แต่ก็ คงต้องลองเอาไปก่อนนะครับ เอา ก็คือถ้าถือเราก็ออกไม่ได้ด้วยเหรอ เอาเรียบร้อย แล้วกูเข้ามาทำไมเนี่ย สวยพี่ โอ้ย จะบ้าตาย สิ่งที่เหมือนจะเป็นเบาะแสเดียวที่มีก็ดัน แล้วเราต้องเอาอะไรมาใส่ไว้ให้ครบ3เหรอ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเราถืออะไรเราก็เข้าออกห้องนี้ไม่ได้ปะ ไม่รู้ ผมไม่รู้อะ แต่ต้องลองดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่เรามาวางอีกได้อีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าพูดถึงของที่เอามาวางได้ผมนึกได้แค่อย่างเดียวนะครับ คือตุ๊กตาของเจ๊ และดวงตานี่มันไม่เปิดแล้วอ่ะ หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้นั่นอ่ะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับไอ้ดวงตา3ดวงที่อยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับ ตอนนี้มันจ่ออยู่ปะ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อน ตอนนี้ก็จ่ออยู่นี่ แต่ว่าช่างมันเถอะ โอ้ นี่ไง เร่งไปไอ้น้อง เร่งเครื่องเปล่า อ๋อ ไม่อยากจะเชื่อ โอเค ลองลงไปดูก่อน ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นจาน3จานแล้วแบบ มันจานมันว่างอ่ะ มันจะมีอะไรอีกอ่ะ ก็นึกได้แค่ไม่กี่อย่างแล้วนะครับ ไหนขอดูดิ อันนี้ ไปกับพี่นอน Come with me เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คก่อน ตรงนี้ไม่มีห้องอะไรใช่ไหม อ๋อ มี ก็เป็นห้องหนังสือที่เราก็เช็คไปแล้ว เป็นห้องหนังสือที่เราเข้าไปเอาของ ใช่ เข้าไปเอาไอ้ ตุ๊กตาไม้ตัวแทน โอ้ย ทำไมตรงนี้มันถึงได้เดินติดนะ น่าจะเป็นบั๊กนะครับ เท่าที่ดู เพราะมันไม่มีอะไรให้ติดนะ โอเค ไป ไหนดูดิ โอ้ my god มีอะไรอยู่ในห้องนี้จริงด้วย เออ กูรู้แล้ว จะออกมาคุยกับกูปะล่ะ ฮะ แล้วรับล่อๆอยู่นั่นแหละ <laughs> ไม่มีอารมณ์เล่นด้วยนะเว้ย เฮ้ย ไม่รู้ซะแล้วกูวิ่งวนห้องนี้มากี่รอบแล้ว ไหนดูซิว่าเราจะเอาอันนี้เข้าไปในนั้นได้หรือเปล่า เอาเข้าไม่ได้ โอเค เยี่ยม ทำดี อันนี้ก็ออกไม่ได้ ทำดี ซึ่งจริงๆเราก็ควรจะเอาออกได้นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ได้ เอ้ย อ๋อ เราดึงเข้ามาได้ เราดึงเข้ามาได้ โอเค ซึ่งก็เดาว่าก็คงไม่เกี่ยวแล้วล่ะตอนเนี้ย แต่ก็ลองดูแล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นขวดที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค โคตรมั่วเลยอะมั่วมาก นี่คิดอะไรอยู่วะเนี่ย แต่ว่าแล้วไอ้ห้องนี้มันจะมีเพื่ออะไรอะแค่เพื่อเข้ามาเอาขวดเหรอ แต่ก็เป็นไปได้นะมันดูซ่อนจนเกินไป อาจจะเป็นแค่ห้องที่ มีไว้เพื่อให้เอาเข้ามาเอาขวดเฉยๆก็ได้นะครับ น่าจะเป็นห้องอื่นนะที่เราต้องไป คิดว่า มาครับ เดี๋ยวขอลองดูอะไรก่อนนะครับนะ เมื่อกี้นี้ ผมลองไปเช็คดู ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า อ๋อ มันยกได้ โอเค โอ้ยเราก็วิ่งวนอยู่ตั้งนาน อันนี้น่าจะไม่ได้เอาไปลงในคลิปนะครับ แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้นี้ผมวิ่งวนนานมากนะ เพื่อหาชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะ แต่ที่ไหนได้มันก็แค่ มันไม่ลงล็อกนะครับนะ ไอ้ตรงนี้ฐานมันเป็นวงกลมนะ แต่ว่ามันก็ประกอบลงได้ ผมก็นึกว่าใช่ ผมก็เลยแบบไปวิ่งหา เผื่อมันจะมีชิ้นส่วนที่3ตั้งนาน แต่จริงๆก็คืออันนี้แหละครับ แค่ว่าเอามาประกอบให้ลงล็อกนะ โอเค โอเค เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะ ไปกันต่อนะครับ อุ้ย ไฟมันปิดครับ เดี๋ยวนะ กลายเป็นเกมสยองขวัญแล้วอะ เราเปิดได้ไหม โอเค เราพอจะเปิดไฟได้อยู่ ซึ่งผมคิดว่าถ้ามีไฟน่าจะปลอดภัยกว่า อะไรอ่ะ เด็กเหรอ เด็กมันเล่าเหรอ แต่ว่าทำไมเสียงมันแปลกๆอ่ะ ทำไมต้องทำเสียงประหลาดแบบนั้นด้วย ถ้าเป็นเด็กธรรมดา กูเปิดไฟไว้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร แต่เสียงดนตรีจากห้องเจ๊ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะครับ เจ๊ไปแล้ว อะไรอะ อะไรวะ เอาทำไม ท่าตอนชี้ไฟฉายมันถึงไม่เหมือนเดิม แล้วทำไมเราเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้แต่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ อะไรอะ What the fuck เฮ้ย อ๋อ โอเค เราต้องใช้ไฟฉายเพื่อไอ้นี่ เราต้องใช้ไฟฉายเพื่อส่องไอ้พวกนี้ โอ้โอ้ this is a combat เฮ้ยเฮ้ย combat combat อ้า วิญญาณร้ายมันสิงกู โอเค ต้องอย่างนี้ดิว่าเขายังสนุกหน่อยมา ตอนนี้กูสนุกละ มาดิ มึง เป็นใครฮะ ถึงมุมกล้องกับการส่องของเกมนี้มันจะค่อนข้างสารยำมากๆ แต่กูจะ ทำให้พวกมึงไปสู่สุคติเอง เฮ้ย ไป ไป กลับไปยังภพภูมิที่พวกมึงจากมา หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยถ้าเป็นก่อนหน้านี้กูคงกลัวอยู่หรอกแต่ตอนนี้ความกลัวกูมันหมดสิ้นไปแล้วขอไป มึงไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้กูเผชิญอะไรมากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้กูต้องวนกี่นาที อีมันหมดสิ้นไปแล้วเว้ยความหวาดกลัว แต่อย่าโผล่มาแบบ เร็วๆก็พอมันจะตกใจ เหลือข้างบนนะครับเราน่าจะต้องเอาอันนี้ขึ้นไปไขข้างบนแหละไม่ใช่น่าจะหรอกมันก็มีแค่ตรงนั้นแหละ ไร ฮะ เก่งไหมเนี่ยฮะเก่งไหมกูมีไฟฉาย เดี๋ยว เล่นไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้ เฮ้ย แต่มันคืออะไรอ่ะกลับมาหวนคิดสักนิดนะครับนะไอ้พวกเมื่อกี้นี่มันคืออะไรกันแน่ เอ้ในที่สุดกูก็จะได้ไปจากห้องนี้สักทีหลังจากอยู่ในห้องนี้มานานเหลือเกินน่ะ อะไร ทางไหนกันแน่ มีสองทางให้เลือกเดิน เอาจริงๆนะมันน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายครับเพราะว่าแค่เอาไฟฉายส่องไอ้พวกนั้นมันก็ไปแล้วแต่ประเด็นคือ อ๋อแค่ตรงนี้แค่มาเอาขวดนะครับแต่ประเด็นคือมุมกล้องมุมควบคุม <laughs> การควบคุมเกมนี่มันก็แปลกๆด้วยดิ คือเมื่อกี้เนี่ยไอ้3ตัวเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราควบคุมได้แบบเต็มร้อยอ่ะคือการจะรับมือมันไม่ยากเลยนะครับแต่อย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นเมื่อกี้นี้ว่าไฟฉายผมมันส่ายมากอ่ะ แต่เราดูจากท่าเดินเราก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่แบบ ตัวละครเรามันยืนชี้ไฟฉายก็คือแปลว่ากูต้องสู้แล้วล่ะ โอเคซึ่งมันก็คือตอนนี้เนี่ยแหละมา เข้ามาเลยพวกสวะจะมาจากทางไหน มาเลย มา กูพร้อมแล้ว กูพร้อมสู้ เข้ามา จงไป ข้ามาเพื่อชำระล้างวิญญาณพวกเจ้าอะไรอะไรอะไรฮะอะไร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 คิดว่าเป็นใครคิดว่าเก่งเหรอมานี่กูมา อะไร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 อีกอะไรอะไรอะไรฮะอะไรไม่ยอมตายเหรอฮะ ตายไปอะไรอะไรฮะอะไรกวาดล้างกวาดล้าง หมดหรือยัง ยังไม่หมดไปชู เฮ้ยอะไร อย่าคิดว่าไม่เห็นหรือไงคิดว่าไม่เห็นเหรอ ไป โอเคผมว่ามันสปาวเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆบอกตรงๆผมก็สนุกเหมือนกันนะกับการที่ สู้ไก่พวกเนี้ยแต่ว่า ขอไปหาไอ้นี่ก่อน ขอไปหา สิ่งที่เราต้องทำก่อน เพราะพวกมันน่าจะสปาวเรื่อยๆนะเท่าที่ดูประตูเปิดได้ไหมไม่ได้ ตรงนี้มี ไอ้ตรงนี้น่าจะต้องไปสับนะครับใช้เก้าอี้ปะ พวกมันแพ้แสงนะไม่ได้ แพ้แสงพอพูดว่าแพ้แสงแล้วนึกถึงอย่างอื่น มันแพ้แสงนะครับแต่ว่าไม่น่าจะได้แพ้แค่แสงไฟฉายไม่งั้นพวกมันคงวิ่งเข้ามาละ น่าจะแพ้แสงทุกชนิดนะก็คือแสงจากโคมไฟด้วย เปิด Open Sesame เดี๋ยวขอไปดูก่อนได้ไหมว่ามันมีอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วใจหนึ่งก็คืออยากจะมาเล่นด้วยแหละเพราะว่า ผมไม่ได้ทำอะไรที่แบบไม่ต้องใช้สมองแบบนี้มานานแล้ว <laughs> น่าจะไม่มีอะไรคิดว่า ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้โหยังส่องแบบนี้อยู่แปลว่าต้องสู้นะครับ มา ออกมา จะมาจากทางไหน กูพร้อมปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายละ จงไปกลับไปยังภพภูมิที่เจ้าจากมา อสูรทั้งหมด ไปซะในนามของพระผู้เป็นเจ้าในนามของไฟฉายและเด็กชายที่ใส่เสื้อสีฟ้ากูขอขับไล่พวกมึง อยู่ไหน มาอะไรอะไรอะไรกล้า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 หือกับพี่อะพี่มีไฟฉายน้อง กล้าต่อรองกับคนมีปืนเนอะเดี๋ยว ดูการ์ตูนเยอะไปแล้วดูพระสูโรเยอะไปแล้วนะครับมากูยิงแบบแลมโบ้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  โอ้โหไฟฉายยังไง <laughs> ไฟฉายอย่างกับอาวุธสงคราม จะมาอีกไหมฮะ เฮ้ย ก็ยังสนุกหน่อยแบบนี้แหละเข้าทางผมเลย พอกันทีกับการใช้สมองใช้สมองไม่นักล่าผีใช่ อ่ะ อีกไหมเฮ้ย ไปอันนี้ไม่ใช่นะครับนะตรงนี้น่าจะปลอดภัยเพราะว่าเราส่องไฟฉายได้ค่อนข้างอิสระ แต่เราเข้ามาทำไม